สวัสดีค่ะเพื่อนวิธีดูแลดูสิ <laughs> Vivi ความสุขดิฉันเลี้ยงต้นไม้ จัดสวยจัดงาม เดี๋ยวย้ายไปขอนแก่นจะไปเปิดร้านขายต้นไม้มาอุดหนุนหน่อยเด้อ ทำจากดินให้เป็นดาว จากดินให้เป็นดาว เราใส่ใจเขาเขาก็โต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 เห็นไหม โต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  ไข่ <laughs> Vivi คือเอาสากมาตำ กำลัง ตำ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  เปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะเปลือกไข่อย่าทิ้งนะเพื่อนนะ เปลือกไข่วิจะเลี้ยง บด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 เปลือกไข่เลี้ยงต้นไม้สวยงามนะคะต้นนี้เขา เอาไว้ในห้องเราแต่ท่านให้เรานอนหลับดีมากนะคะต้นลิ้นมังกร ขอให้ลูกเฮงๆรวยๆด้วยเถิดลิ้นมังกร เลี้ยงต้นเล็กๆ Vivi ต้นเล็กๆตอนนี้ต้นใหญ่มากเอ้า
Remember that you show me
โอ้ย
in the internet.
นะคะ อยากปักอะไรที่ หนักๆเหนื่อยๆแล้วก็อะไรทำด้วยใจยิ่งใหญ่เสมอเห็นไหม Vivi จะไปเปิดร้านกาแฟ Vivi สาขาขอนแก่น อันไหนที่หนักๆพวกเราก็ถอยนะเพื่อนถอยดีกว่า พวกเจ้าอย่าไปอินกับข้าเจ้าหลายข้าเจ้ารวยแล้ว <laughs> ใครจะอินก็อินแต่ฉันบ่ไปอีกเด้อ bye bye Thailand